ครับสำราญศักดิ์ เมืองสุรินทร์เจ้าของฉายาไอหมัดสากเหล็ก จะเจอกับพนมทวนเล็กห้าพลังนะครับ เจ้าของฉายาไอหำเข่าโหด มาดูสิครับว่าโหดขนาดไหน เชิญเลยครับ สำหรับสำราญศักดิ์นะครับเป็นฝ่ายแดงนะครับพนมทวนเล็กห้าพลังฝ่ายน้ำเงินนะครับขึ้นมาก็ชกกันเลยนะครับคู่นี้ไม่มีการรีรอเลยนะครับสมกับที่เป็นคู่เอกของรายการสำราญศักดิ์ต่อยขวาเข้าไปซ้ายเข้าไปอีกทีครับขวาเข้าไปอีกทีขวาซ้ายครับพนมทวนเล็กพยายามจะแทงเข่านะครับยังไม่โดนครับ แยบซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง
แทงไม่ถึงสำราญศักดิ์มวยหมัดนะต่อยกันไว้ก่อนบอกว่าไอ้นี่เข่าแรงเหลือเกินว่าไอ้นี่จะเข้ามาใกล้ห่างๆหน่อยดีกว่าเอาหมัดสวนไว้ตลอดเวลาพร้อมศอกขวาซ้ายอีกทีว่าไม่ขวามันอ่าทิ่มเข้าไปนี่เห็นไหมครับกระเด็นเอาไปเลยครับ ยันไว้ก่อนยันอ้าวอ้าวทีเอาไว้เข้าได้ไม่ได้มวยเข่ามันต้องเข้าในในถึงถึงตัวที่เข้าห่างๆมันจะตีเข่าเขาได้ยังไงอะ สำราญศักดิ์ไม่ฟังเสียงครับทั้งคุมทั้งหน้าหาทางตุยเขาอย่างเดียวเลยเลยครับให้สมกับเป็นมวยหมัด ซึ่งเป็นมวยแม่เหล็กจริงๆสำราญศักดิ์คนนี้จับคู่กับใครดีแฟนมวยรอบสนามตึงเลยครับ
ต่อยหนักจริงๆนะครับท่านผู้ชมคงใจเห็นนะครับว่าฝีมือหมัดของเขานั้นสมแล้วที่ได้ชื่อว่าฉายาไอหมัดสากเหล็กจริงๆนะครับ พนมทวนเล็กก็ไม่เบานะครับพยายามเข้าตลอดเวลาขวาเข้าไปอีกทีเต็มเหนียวซ้ายเข้าไปอีกทีครับโดนเข้าไปกระพุ้งหน้า
ซ้าย
พลิกหล่นลงไปนะครับ
อ้าวไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปลื่นลงไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
หล่นลงไปนะครับ ขึ้นมาอีกครั้งครับขึ้นมาอีกสำราญศักดิ์ก็ยัง ต่อยครับ
ซ้าย
ซ้ายไปไม่โดนถนัดนะครับซ้ายขวาโอ้โหรู้สึกจะฟันยางกระเด็นออกมาจากปากเลยนะครับนั่นนะครับใช่จริงๆแล้วหมดยกพอดีครับจับฟันยางใส่เข้าไปในปากแล้วเดินกลับเข้ามาครับพนมทวนเล็ก
ซ้ายขวาขวา
มายกที่สองครับยกที่สองก็เดินเข้าปรีใส่กันทั้งคู่ทันทีครับพนมทวนเล็กพยายามจะน้อมโคมันตีเข่าให้ได้นะครับ ตีไม่ได้นะครับจะโน้มคอมาตีเข่ายังตีไม่ได้นะครับยังไม่ถนัดนะครับสำราญศักดิ์ซ้ายขวาโอ้โหเซไปเลยครับ
เข้ามา โอ้ยเตะ ลงไหมลงไหม
โดนหมัดขวานี้เอาไปอีกทีขวาซ้ายซ้ายขวา
โอ้อีกทีซ้ำ ตบซ้ายซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ซ้าย โอ้โหอะไรกันนี่จะลงไม่ลงนี่โอ้
อัปคัตไม่โดนนะครับขวาไปอีกทีซ้ายไปอีกทีครับฮุกเข้าไปฮุกขวาครับจิ้มขวาไปซ้ายไปขวา
โอ้ย ลงไม่ลงครับลงไม่ลง
ซ้ายไม่ลงครับ ตั้งตัวยังตั้งตัวสำราญศักดิ์ยังตามไปขวาเซไปเลยครับเซไปอีกซ้ายเซ
ทำไมทนจริงๆทนจริงๆ ซ้ายขวา กี่หมัดนะเนี่ยฮะ
หมัดชุดครับหมัดชุดอย่างนี้เรียกหมัดชุดใหญ่คุณปรีดาครับตุ๊บเข้าไปตุ๊บ
โอ้โห ทีอีกที อีกที อีกที
ทิ่มเข้าไป
อีกทีนะ
โอ้โหไม่ลงครับไม่ลงครับ
ว่า อะไรกันไม่มาทนได้ยังไงไอ้หมัดสากเหล็กเรามันไม่สากเหล็กซะแล้วหรือไงเนี่ย
เตะ ซ้ายเข้าอีกทีขวาเข้าอีกทีครับ ขวาเข้าไปอีกทีปั้มกอดได้แล้วครับกอดได้แล้วครับขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนครับ
ใกล้สักหน่อยนะอย่าอย่าตกไปนะอามดึงขึ้นมาก่อนนะอาม
ดึงขึ้นมาครับอำนาจ ลิมชวลิตนะครับวันนั้นเป็นกรรมการนะครับรู้สึกจะตั้งตัวติดแล้วครับพนมทวนเล็กนะครับตั้งตัวติดก็เข้ามารับหมัดอีกครับ
เดินอย่างเดียวก็เดินเข้าไปอีก
เข้ามาอีกครับขวาครับอีกครับทิ่มหน้าไปเต็มที่ขวาขวาครับอีกโดนทุกทีครับ
ทำไมเขาทนได้โอ้โห
โดนทุกทีขวาอีกที ขวาอีกทีขวาครับอีกขวาครับอีกโอ้โห
แดงเถือกหมดแล้ว มา เจ้าตลอดเวลาโดนตลอดเลยนะ
แต่ละหมัด เจ็บปวดเหลือเกินครับ
อ่าเตะแก้วมาทันไหม
ตั้งตัวติดแล้วครับ สำราญศักดิ์ดูจะอ่อนแรงไปนะครับ ต่อยเขาไม่ลงก็รู้สึกงงๆเหมือนกันนะครับ
หมัดมันหมัดไม่มีพิษแล้วหรือไงหมดพิษหรือไงหมัดเขา
งงๆเหมือนกันครับ ไม่หมดนะครับที่เราเห็นที่เรามองเห็นว่าสั่นเลยนะฮะหน้าสั่น
หมัดเขาทนนะ
อดทนมากต่างหากครับนี่ ซ้ายขวาเข้าไปเต็มที่เลยนะครับทั้งหน้าและลำตัว
อ่าแล้วก็คุม อืม
อัปเปอร์คัตขึ้นไปไม่โดนนะครับไม่ถนัดนะครับฮุกซ้ายเข้าไป
ซ้าย นี่จะ
ขวาเข้าไปอีกทีครับ
พนมทวนเล็กพยายามจะเข้าไปตีเข่าตลอดนะครับหาทางเข้าใกล้ตัวสำราญศักดิ์ก็พยายามจะชิ่งห่างออกมาแล้วใช้หมัดมีพลังนั้นยันเอาไว้ตลอดเวลาจนกระทั่งพนมทวนเล็กนั้นเข้าไปใช้เข่าไม่ถนัดเลยครับทั้งคุมทั้งหน้า เอาเอาเข้าไป ยกนี้เจ็บ
ซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดเลยนะครับที่หน้านะครับสำราญศักดิ์นะครับพนมทวนเล็กเข้าไป แทงเข่าได้ทีนึงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ปั้มกอดกันอยู่รู้สึกว่าที่หัวคิ้วซ้ายของพนมทวนเล็กนั้นจะบวมขึ้นมาแล้วนะครับ จะบวมขึ้นมาแล้วนะครับโดนหมัดของสำราญศักดิ์มากๆเข้าไปหนักๆเข้าไปตอนนี้กอดกันอยู่นะครับสำราญศักดิ์ผลักออกมา
บอกอ่อนใจอ่อนใจ
มองหน้ามองหน้าเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่มันแข็งมาจากไหน ซ้ายเข้าไปอีกทีครับ
เข่าก็ไปที
ตีเข่าเข้าไปอีก
ขวา
เต็มที่แล้วครับ ชกเข้าไปเวียงหมัดขวาไปเต็มที่
ชักเหนื่อยสำราญศักดิ์ชักเหนื่อยดูท่าทางชักเหนื่อย
ตีศอกสั้นครับไม่โดนครับไม่ถนัด พนมทวนเล็กปล้ำเข้าไปกอดแล้วนะครับตีเข่าเข้าไปได้ทีซ้ายสำราญศักดิ์ตอบด้วยขวา ตีซ้ายเข้าไปอีกเข่าซ้ายพนมทวนเล็กยังเดินเข้าหาเตะซ้ายสำราญศักดิ์ทิ่มมาซ้ายเข้าไปพนมทวนเล็กเตะซ้ายเข้าไปถีบขวาออกมา
ฟื้นแล้วนะฮะ
หมดยกที่สองนะครับอันนี้เป็นเกร็ดหลังเบื้องหลังนะครับท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับภาพ
ฟื้นแล้ว
slow motion นะครับที่สำราญศักดิ์ไล่ตะลุยแล้วพนมทวนเล็กแกก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับนี่ครับเซไปเลยหมัดนี้หมัดขวาเนี่ยทิ่มไปเลยนะครับ
กระเด็นหัวทิ่ม
เบื้องหลังการชกมีอยู่ว่าสำราญศักดิ์นี่แกชกจนกระทั่งหมัดแกนี่บวมไปหมดเลยนะครับ
วิ่งเข้าไปซ้ำ
มือนี่เจ็บเลยนะครับชกเนี่ยทุกหมัดที่เห็นอยู่นี่ครับแต่ว่าไม่สามารถเอาพนมทวนเล็กลงไปได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยครับ แต่ละหมัดเนี่ยเจ็บๆทั้งนั้นเนี่ยโดนทั้งนั้นเนี่ยอัปเปอร์คัตลูกนี้ไม่โดนนะครับ ขวาเข้าไปเนี่ยเต็มที่ซ้ายเต็มที่ฮะแต่ละลูกนะครับจนมือเนี่ยบวมไปหมดเลย
เรียกว่าพนมทวนเล็กนี่นะครับก็ทนทายาทเหลือเกินแล้วก็ฟื้นเร็วสังเกตดูนะครับในปลายๆของยกที่ผ่านมานี่ตั้งแต่ต้นยกนี่ถูกอัดมาจนล่อแร่ล่อแร่
นี่อีกมุมหนึ่งนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่แกล่อแร่ไปเลยนะครับ ที่แกล่อแร่ไปเลยขึ้นมายกที่สามครับพนมทวนเล็กก็ยังเดินเข้าหาอยู่ตลอดเวลาสำราญศักดิ์ก็หนักใจเหลือเกินต่อยซ้ายต่อยขวาไม่ค่อยได้ผลนะครับ รู้สึกว่าไม่สามารถจะเอาไอ้หมอนี่ลงได้เลยนะครับไอ้หำของเรานี่เก่งเหลือเกินครับ
พนมทวนเล็กเข้ามาคราวนี้รู้สึกกระปี้กระเป๋าเข้ามาเลยครับหลังจากให้น้ำที่ยกสองที่ผ่านไปกระปี้กระเป๋าเดินเข้าหาอย่างเดียวคราวนี้มีโอกาสได้อัดเข่าสมใจพระเดชพระคุณไอ้หำเข่าโหดของเราคราวนี้นะครับ
เดินเข้าไปเตะซ้ายเข้าไปที่จับวงในได้แล้วนะครับจับวงในได้แล้วสำราญศักดิ์ต้องพยายามหนีวงในออกไปให้พ้นนะครับบี้คอออกไปเลย ตีเข่าลำตัวกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ
เข้าใกล้สำราญศักดิ์ก็กอดไว้ก่อนเพราะกันเข่า
ตอนนี้กอดอย่างนี้แล้วครับพอกอดงี้ครับ
กันเข่าไว้ก่อน
กรรมการก็เลยแยกแล้วครับแยกออกมา
พนมทวนเล็กไม่ฟังเสียงแยกมาก็เดินเข้าหาแต่ยกหนึ่งถึงเข้ายกที่สามนี่ยังเดินเข้าตลอดนะครับพอเข้าใกล้ทีไรเข้าใกล้วงในสำราญศักดิ์ก็ขอกอดไว้ก่อนกันไอ้หำเข่าโหดไว้ก่อนกลัวเข่านี่จะมาเสยปลายคางลงไปนะครับส่วน พนมทวนเล็กนั้นไม่ได้กลัวหมัดเลย เดินเข้าหาตลอดเวลานะครับเนื้อตัวมากนะน้ำเปียกเช็ดออกสักหน่อยเปิดฉากยกที่สี่ขึ้นมานี่ถีบฉากออกมาก่อนเลยทีเดียวนะครับพนมทวนเล็กก็เดินเข้าไปหาเพื่อจะอัดเข่าอย่างเดียวสำราญศักดิ์เราดูจะอ่อนลงไปเยอะ
แทงเข่าไปได้แล้วครับแทงเข่าได้บ้างแล้วครับแทงเข่าไม่ถนัดครับลูกนี้แต่จับติดแล้วแทงเข่าซ้ายก็ได้อีกทีขวาอีกทีครับ
นี่เข่า
จับไปได้อีกแล้วครับซ้ายไปอีกทีสำราญศักดิ์ก็ยังชกซ้ายขวานะครับแต่คราวนี้ไม่ถนัดไม่เหมือนยกต้นๆแล้วนะครับพนมทวนเล็กจับติดแล้วนะครับ
เข่าซ้าย อ่า
จับติดมาจะตีลูกนี้หน่อยล้มไปซะก่อนนะครับ ขึ้นมาอีกทีขึ้นมาก็เดินเข้าใส่ทันทีกอดได้ครับตีเข่าครับตีเข่าเข้าไปอีกครับ
เข่า เข่าอีกทีนะขำหนับเลยครับ
เข่าขวาครับเต็มที่ครับคราวนี้เต็มที่เลยครับ เข้าลำตัวของสำราญศักดิ์สำราญศักดิ์ยังชกซ้ายชกขวาอยู่นะครับ
แต่ว่ากำลังหมัดดูค่อนข้างจะอ่อนไปเยอะทีเดียวแล้วครับในยกนี้หลังจากถูกเข่าอัดเข้าไปหลายทีนี่
ซ้ายครับเข่าซ้ายสำราญศักดิ์เข่ากลับบ้างซ้ายขวา
ขวา
กอดแล้วครับต้องกอดไว้ให้อยู่กอดไม่อยู่โดนแน่ๆโดนแน่ๆครับ
โดนแน่ลิ้นปี่ทะลุอย่างนี้นะ
เอาไปโดนไปเต็มที่เลยครับเข่าขวาครับ
ไม่โดนเข่า ซ้ายซ้าย
เข่าซ้ายครับ ซ้ายไปอีกทีขวาครับข้างลำตัวครับ
ขวาอีกที เจ็บนะอันนี้เจ็บ
สีข้างครับอย่างนี้สีข้างต้องแดงมันเถือกขึ้นมาแน่ครับคุณปรีดา
กันเข่าไว้ก่อนเกี่ยวขากันเข่าไว้เลยต้องทำบอกว่าปล่อยไม่ได้อันนี้ขอกอดไว้ก่อนนะยังไงกอดมาก่อนตั้งหลักถอยฉากมาขาพังหมัดสอยอีกทีนึงยังไงก็ตามไม่ยอมเข้าใกล้วงในนะครับพนมทวนเล็กถีบเดินเข้าหาเดี๋ยวโลคอซ้ายไม่กลัวหมัดนี่ไม่หนักซะแล้วหมดไป
หมดยกที่สี่ครับคราวนี้มาถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับยกที่ห้า
ยังกระปี้กระเป๋าอยู่
พนมทวนเล็กยังเหมือนเดิมครับคือเดินเข้าหาตลอดเวลานะครับเข้าไปหาหมัดซ้ายขวางสำราญศักดิ์ซึ่งชกไม่มีน้ำหนักซะแล้วนะครับในยกสุดท้ายนี้ ไม่สามารถที่จะสะกดพนมทวนเล็กให้ลงไปได้นะครับ พนมทวนเล็กยังเดินเข้าหาตลอดเวลาทิ่มเข่าซ้ายไปได้ทีนึงครับทิ่มเข่าซ้ายแล้วเหวี่ยงสำราญศักดิ์ไปนะครับก่อนแน่นนักเหวี่ยงไว้
ก็ไม่เวียงได้ยังไงล่ะครับก็มาก่อนจะเวียงให้ฉากหน่อยจะอัดเข่าถนัดถนัดใช่ไหมครับ
จะได้ถนัดถนีหน่อยนะครับสำราญศักดิ์โดนเข้าไปอีกทีครับเข่าซ้ายไม่ถนัดนักนะครับ ซ้ายอีกทีครับ
ซ้าย
สำราญศักดิ์สวนขวากลับมาบ้างนะครับ หมดยกสุดท้ายนะครับตลอดเวลาการชกห้ายกนะครับ ไอ้หำเข่าโหดของเราเป็นฝ่ายเดินเข้าหาตลอดเวลาและในที่สุด